ชินลิลลี่เผยปีหน้าแต่งชัวร์ หน่องธนารับแม่อยากให้มีแฟน ภาพยนตร์โอเพนไฮเมอร์คว้ารางวัลใหญ่บนเวทีบาฟตา ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับ อยู่กับเราสองคนอูเอม
โอ้โห คุณอู๋นี่เขาก็มีแฟชั่นแว่นตาเปลี่ยนทุกวันเหมือนกันนะ
tie-in
บางวันมาสีนี้อีกวันหนึ่งสีนี้
ที่บ้านพี่มีเป็นร้อย อยากจะดูต้องเข้าไปที่
อ๋อ
Instagram Houdini Things
ขายตรงเลยแว่นสวยๆเขาเยอะนะคะอ่ะ
ฮะ
พักเรื่องแว่นมาที่ข่าวบันเทิงของเรากันก่อนดีกว่ากับคู่รักคู่นี้ เวลาผ่านไปแป๊บเดียวเหมือนกันสำหรับพี่ชินชินวุฒินะคะ
ครับ
แล้วก็คุณลิลลี่ เชื่อไหมคุณผู้ชมเขาคบกันมา10 ปีอะ
โอ้นานนะ
แป๊บเดียวนะ คือมันเหมือนแป๊บเดียวแต่จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่แบบนานมากนะคะ
เหรอ แต่จริงๆระยะเวลา ขึ้นเลข 10นี่ถือว่าผ่านอะไรกันมาเยอะ
เพราะว่าเอมเองอ่ะก็รู้จักกับพี่ชินตั้งแต่สมัยเราทั้งคู่วัยรุ่น เอาอย่างนี้ตั้งแต่พี่ชินอ่ะวัยรุ่นเอ็มเด็ก
พี่ไม่ได้อยากรู้ว่าน้องเอมรู้จักกับพี่ชินนานเท่าไหร่ พี่อยากรู้ว่าน้องเอมเคยคบใครสักคนนานสุดได้เท่านี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
แน่นอน
สูงสุดของเราคือกี่ปี
3-4 ปีเท่านั้นแหละ แต่คู่นี้เขาไปหลักสิบเลย
ส่วนใหญ่ใครบอกเลิกกัน
เราบอกเลิกเขานะคะไปต่อก่อนสำหรับชินชินวุฒิกับลิลลี่ค่ะเจ้าตัวก็
ค่ะ ค่ะ
plan เลยว่าจะมีข่าวดีค่ะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยวางรากฐานชีวิตทั้งเรื่องงานแล้วก็ธุรกิจส่วนตัว รวมถึงค่ายเพลงเรียบร้อยแล้วก็เลยคิดว่าถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ
อ้าว
ส่วนบ้านหลังที่กำลังเป็นเรือนหอในอนาคตนี่เขาบอกไม่ทันไรโดนแย่งพื้นที่ห้องไปซะแล้วนะคะ จนต้องต่อเติมทำห้องเพิ่ม คาดว่าจะเสร็จสิ้นปีนี้นี่ส่วนข่าวดีพี่ชินบอกเลยทั้งคู่เขาก็ confirm เนาะว่ายังไงก็แต่งกับคนนี้และไม่เกินปีหน้าอยู่แล้ว คุยกันเรียบร้อยค่ะ ด้านคุณลิลลี่บอกเลยว่านี่นิ้วยังว่างนะจ๊ะ ตอนนี้ F ชุดขาวไว้รอเยอะมากยังไงก็คือแต่งตัวสวยทุกวัน
จริงๆก็ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วเหรอครับถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วครับ ผมคิดไว้หมดแล้วครับ ผมคิดไว้หมดอยู่แล้ว จริง ๆ ไม่ได้เพิ่งคิดด้วย ใช่จริง ๆ ไม่ได้เพิ่ง ใช่จริงๆจริงๆคือต้องบอกงี้ว่า เลือกแล้ว เลือกแล้วไม่ได้จะไปไหนอยู่แล้ว เลือกแล้วตั้งแต่ซื้อบ้านแล้ว
ทุกวันนี้หนู F ชุดขาวเยอะมาก
นี่พรุ่งนี้ไปญี่ปุ่น
พรุ่งนี้ไปญี่ปุ่น เร็วเกินแม่เร็วเกินเร็วเกินเร็วเกินชุดก็ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปนี้น่าจะเร็วไป
รอดูครับ ไม่เกินปีหน้าอยู่แล้วครับ ไม่เกินปีหน้าอยู่แล้วครับ เพราะว่าจริง ๆ คุยกันแล้วเป็น plan ที่เหมือนเราคุยเรื่อง plan เรื่องนี้ เพราะว่ามันก็เป็นอีก step หนึ่งของชีวิตคู่เราอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น เราคุยกันไว้อยู่แล้วว่าอ่ะพอบ้านเสร็จแล้วมันก็ต้องแบบ make it official นะว่าเราเป็นสามีภรรยากัน
เป็นไงชัดเจน
ชัดเจน
มี plan
อืม
คือสำหรับคู่นี้เขาชัดเจนว่าเขาเป็นคู่กันเป็นแฟนกันแต่ว่าอีกคนหนึ่งคุณหน่องธนานี่เขาบอกคุณแม่เนี่ยขอร้องเลยนะมีเมียได้แล้ว
ค่ะ สักทีอย่างเงี้ยเหรอ
แม่อยากอุ้มหลานนะครับสำหรับคุณหน่องนี่ก็ล่าสุดนี่รับบทลูกกตัญญูท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายคนเห็นแล้วก็ต้องร้องอู้หูอื้อหืออาหา
ยังไงคะคุณโอ
ถามถึงเรื่องของอั่งเปาน้องเอมปกติเราได้ให้อั่งเปาคุณแม่ไหม
บ้านเอ็มอะไทยแท้
อ๋อ
แปลว่าไม่เคยได้รับมาตั้งแต่เด็กๆก็เลยไม่เป็นธรรมเนียมที่เราต้องให้
สบายตัวไป ครับผมแต่ว่าสำหรับคุณหน่องธนานี่เขาบอกว่า2 ล้าน
ฮะ
2 ล้านแต่ว่าถึงตัวจริงๆบอกว่าให้หลักแสน2 ล้านเนี่ยมันคือคอนเทนต์เขาก็ยอมรับเลยนะครับคือคุณแม่เองก็
อืม ค่ะ
shot feel สวนกลับมาบอกมีเมียได้แล้ว
โอ
ส่วนตัว้ก็คิดเหมือนกันเพราะด้วยอายุเนี่ยมันก็ถึงเวลาแล้วแหละกับการมีครอบครัวแต่ก็คือตอนนี้ไม่รู้จะไปหาจากไหนจริงๆ
ชอบชอบเออ
นะครับ คือไม่ขอประกาศว่าตัวเองนั้นโสดโปรดจีบนะอยากจะให้ขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลานะแล้วก็ไม่ได้คิดไปบนบานศาลกล่าวขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนด้วย
2 ล้านก็คือ ครับ จะให้แม่ทุกปีแหละแต่ผมจำไม่ได้หรอกว่าปีก่อนหรือปีนู้นแล้วผมให้แม่เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกับออกไปเบิกมาให้แม่เขาคงแบบ อยากอุ้มหลานแล้วมั้ง
เออเป็นความในใจของแม่เนาะ
ใช่ ครับครับน่าจะเป็นอย่างนั้นครับมีผมก็มันก็ควรที่จะมีแล้วแหละใช่ไหมแต่ว่ามันด้วยความที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนด้วย แล้วเวลาออกไปแต่ละทีเนี่ยคือออกแค่ออกไปทำงานไม่ค่อยได้ออกไปแบบไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเราสายชิลเนาะตอนนี้มีหรือไม่มีก็ได้แต่ว่ามีก็ดีหรือ
มันก็ไม่ควรชิลแล้วแหละครับมันแค่แบบเฮ้ยมันก็คืออาจจะแบบไม่รู้จะไปหาที่ไหนด้วยเดี๋ยวก็คงแบบอาจจะมีเข้ามาเองหรือเปล่าโอ๊ยไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดรับสมัครหรอกก็แล้วแต่ มันจะพากันมาเจอกันอะไรอย่างนั้น
คือเรื่องแบบนี้มันเป็นจังหวะโอกาสชีวิตจริงๆนะคุณ
แต่ก็เข้าใจนะบางคนแบบชีวิตรูทีนเดิมๆเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการเจอคนใหม่ๆมันน้อยเราก็เลยอาจจะต้องนั่งสไลด์อยู่บ้าน
อ่า เอมไง เพราะว่ารูทีนชีวิตเจอแต่คุณอู๋ค่ะก็เลยไม่ได้เจอใครสักทีนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณจะไม่ถามเหรอว่านั่งสไลด์อะไรอ่ะ
สไลด์อะไร
สไลด์จอมือถือแบบเดี๋ยวนี้เขามีแอปใช่ไหม
เขาว่าอย่างนั้น ค่ะ
คือบางคนเขาก็เจอคู่แท้จากแอปเหล่านี้ก็มีเหมือนกันแต่ก็ต้องระวังด้วย
แต่ว่า คู่เทียมหรือว่าโจรก็มีเหมือนกันนะคะไปต่อที่อีกหนึ่งหนุ่มจากบ้านนี้ค่ะคุณพัฒน์กันบ้างเพราะว่า
<laughs> ใช่ครับ ฮะ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะไม่เห็นคุณพัฒน์รับละครมานานหรือว่าแบบลาตัวเองจากวงการบันเทิงหรือเปล่านะคะ
อ๋อ ครับ
ออกมานั่งยันยืนยันเลยค่ะว่ายังนะจ๊ะยังไม่ได้เฟดจากงานวงการบันเทิงค่ะสำหรับคุณพัฒน์ฉัตรบริรัตน์นั่นเองหลายคนบอกว่าเขาทุ่มเทกับธุรกิจมากขึ้นนี่เพราะว่าเขามีสตูดิโอใจกลางลาดพร้าว15นะคะมีคาเฟ่รวมถึงมีธุรกิจขายแว่นออนไลน์ด้วยอ๋อนี่แล้วประเด็นคือรายการของเรา
อืม อืม
exclusive มากนะคุณผู้ชมเป็นที่แรกนะคะ PPTV เนี่ยไปบุกอาณาจักรของฉัตรบริรักษ์ซอยลาดพร้าวทั้งซอย เป็นของตระกูลนี้นะคะเดี๋ยวรอติดตามกันได้ที่
โอ้
Pop News Uncut ทาง YouTube ของ PPTV บันเทิงนั่นเอง เพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็ต้องทุ่มเทแหละ
ครับ
ดูดิมันกิจการใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่เจ้าตัวก็ยังมีงานแสดงค่ะที่ on air ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วย ส่วนงานไหนผู้จัดคนไหนสนใจก็ยังติดต่อนะคะ ยังติดต่อได้พร้อมให้เวลากับงานแสดงเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าคุณพัฒน์บอกว่าตอนนี้คิดถึงบรรยากาศกองถ่ายค่ะ
ไม่ fade พี่ไปมาจากไหนผมจะไป fade ได้ยังไง จริงๆคือเอาจริงๆงานวงการบันเทิงก็ยังรู้สึกว่าเป็นอาชีพหลักของตัวเองนะแต่ว่าด้วยความที่โอเคพอในช่วงที่มันไม่มีหรือมันเป็นช่วงพัก on air หรืออะไรเงี้ยครับก็เราก็ทำอย่างอื่นนะด้วยความที่เราอาจจะโตมากับแบบบ้านทำธุรกิจอะไรเงี้ยครับมันก็ รู้สึกว่าต้องหาอะไรทำมุ่งมาธุรกิจเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วคือเป็นโปรเจกต์ของแบบของแม่อยากทำเราก็รู้สึกว่าทำให้เขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ แต่ส่วนตัวของเราอ่ะเราก็ไปทำของเราเองแหละแต่ถ้ามีงานในวงการอะไรเงี้ยครับติดต่องานละครอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ยังรับอยู่จริงๆชอบการใช้ชีวิตอยู่ในกองนะพอเราออกมาทำอย่างเงี้ยเยอะๆเราก็คิดถึงกับการแบบ ใช้ชีวิตอยู่ในกองเหมือนกันแตกต่างนะมันเหมือนเหยียบกันสองขาเนาะขานึงเราก็เป็น กึ่งๆคนที่เป็นนักแสดงที่คนรู้จักอีกขานึงเราต้องมาเป็นเจ้าของธุรกิจอะเราต้องเหมือน balance ระหว่างแบบเรื่องของเราเป็นเรื่องของเราทำเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจกับการที่เราเป็นคนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องหาบทบาทที่แบบตรงไหนดีที่มันจะพูดแล้วมันดู compromise หรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบ ไม่แบบชั่วแล้วแบบฟังดูแล้วไม่ดีอะไรเงี้ย
ก็เป็นการ balance ระหว่างการทำธุรกิจแล้วก็งานในวงการบันเทิงนะคะ
ครับ
เมื่อกี้เราพูดไปว่า PPTV ของเราเป็นที่แรกที่ไปบุกอาณาจักรของเขายังไงฝากด้วย uncut นะคะ หลายคนถามว่าแล้วจะดู uncut ได้ทางไหนคุณหนู
ครับผมนี่เลย QR code ต้องมาจังหวะนี้หยิบโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมาสแกนนะฮะแล้วก็กด
มา
subscribe ให้เราหน่อยตอนนี้ก็มุ่งสู่
ถูกต้อง
10,000 นะครับอีกไกล
ไม่ใช่อีกไกลแป๊บเดียวคือเรามาเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันไง
ตอนนี้ประมาณครึ่งทางเพราะว่าเราเพิ่งเปิดช่องจริงๆแล้วโปรดิวเซอร์ของเราคาดหวังมากว่าสิ้นเดือนนี้มันจะต้องถึงนะครับเพราะว่ามันมีการวัดผลเกิดขึ้น
ครึ่งทาง ถูกต้อง ในนั้นคือเราก็จะมีข่าวบันเทิงนะคะมีคลิปต่างๆ
ครับ
รวมถึง uncut นี่แหละ
นี่แหละบางอย่างที่มัน Exclusive ที่แบบว่าศิลปินดาราเขามีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเชิญชวนเราไปถ่ายที่แบบว่าคุณจะหาดูที่ไหนไม่ได้
ถูกต้อง ถูกต้อง ถ้าไม่ได้ on air หน้าจอของเราก็เจอกันได้ที่
ฮะ
YouTube PPTV บันเทิงยังไงเอ็มกับอูฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับผมไปดูกันที่พี่เก๋ชลดากันบ้างดีกว่านะฮะเขาบอกว่ามี plan ในการจะรับอุปการะเด็กสักคนเรามี
โอ
plan ไหมน้อง้เอ็ม
ตอนนี้เลี้ยงตัวเองกับครอบครัวก่อน แต่ว่าพี่เก๋เนี่ยเขาเป็นคนที่ใจบุญมากๆอยู่แล้วเขามีแบบดูแลสัตว์ที่แบบถูกทอดทิ้งขออภัยคุณผู้ชม
ใช่ ถูก ครับผมคือหลังจากแต่งงานชีวิตก็หวานเจี๊ยบไม่มีตกนะสำหรับพี่เก๋แล้วก็คุณพร้อมนั่นเองนะฮะที่เตรียมจะบินฉลองครบรอบแต่งงาน4 ปีไปสิงคโปร์เธอบอกว่าคุณพร้อมเนี่ยเป็นคนที่ดีมากให้คะแนนสามีเต็ม10ไม่มีหัก
โอ
นะครั้บแถมยังเตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆให้สามีอีกด้วยนะฮะส่วนเรื่องของการมีลูกพี่เก๋แล้วก็คุณพร้อมเนี่ยเขาบอกว่าเห็นตรงกันว่า คงจะไม่มีลูกแน่นอนนะถ้าในอนาคตอาจจะมีการรับอุปการะเด็กสักคนแล้วก็ไร้กังวลด้วยถ้าเกิดว่าในยามแก่เฒ่าไม่มีใครดูแลเพราะว่าเธอเองวางแผนชีวิตเอาไว้หมดแล้ว
อืม ค่ะ
ปีนี้บังเอิญมากเลยที่พร้อมต้องไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะเพราะว่ามีประชุมใหญ่ของเขาเก๋ก็เลยต้องติดตามไปด้วยคงไปฉลองกันที่ต่างประเทศค่ะ คือยังไม่ได้ไปฉลองแต่ฉลองตรงวันเลยก็คือ20เลยเนี่ยจะต้องบินไปด้วยกัน ใช่ค่ะคุณพร้อมมีประชุมที่สิงคโปร์ใกล้ๆนี่เองเป็นเพื่อนบ้านก็เลยแบบเขาก็ถามว่าเออไม่อยากจะทำล่วงหน้าบอกไม่เป็นไรทำตรงวันได้เลยก็ต้องไปด้วยกันอยู่แล้วจริงๆแล้วความ special มันเป็นความน่ารักของเราสองคนมากกว่านะคะคือเหมือนกับเราให้น้ำตาลเราเติมน้ำให้กันอะไรเงี้ยเป็นพลังใจก็แบบให้เป็นวันพิเศษมันก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆอาจจะมีของขวัญมีการ์ดให้ซึ่งเราทำเป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้วยังไม่เปลี่ยนใจค่ะก็เราก็มีหลานนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าความรักของคู่เราก็อาจจะแบบดูแลกันและกันอาจจะแบบว่าเก๋คือจริงๆเก๋พร้อมนะคะเก๋พร้อมแต่ว่าคุณพ่อเขาบอกว่าต้องให้เวลาเขานิดนึงคือในการอุปการะเก๋ก็คิดนะคะสมมุติถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากจะเติมเต็มให้ชีวิตใครสักคนหนึ่งเราอาจจะอุปการะเด็กก็ได้ อ๋อไม่เลยเราก็ทำงานเก็บสตางค์มาพอสมควรเดี๋ยวก็ให้โรงพยาบาลให้พยาบาลเขาดูแลเราไปนะคะก็วิ่งเนี่ยวิ่งออกกำลังกายทุกวันนี่ไงจะได้แข็งแรงไม่ต้องป่วย
แต่ก็เป็นเรื่องจริงของยุคนี้นะคุณผู้ชมการที่เรามีลูกมันไม่ใช่ว่าเราคาดหวังให้ว่าเขาต้องมาดูแลเราตอนแก่นะ
ครับ อืม
ฉะนั้นเก็บเงินดีที่สุดแล้วก็เป็นทางออกของทุกอย่าง
คือ ลูกก็จะต้องไปมีชีวิตของลูกใช่ไหม
ชีวิตของเขาใช
ส่วนเราเนี่ยเก็บเงินเอาไว้เดี๋ยวใช้จ่ายตอนแก่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีเป็นแบบ
่ ต้อง
wellness ต่างๆที่แบบโอเคเป็น feel แบบคล้ายๆเข้าไปนี่เป็นอาณาจักรของผู้สูงอายุเราก็จะมีเพื่อนมีอะไรอยู่ในนั้น
ถูก แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมีเงินก่อนแล้วก็
อ่ะถูกต้อง
วางแผนเกษียณกันดีๆด้วยนะคะมาต่อที่ความรักของอีกหนึ่งคู่ดีกว่าคู่นี้ก็น่ารักมากๆหลังจากที่เปิดตัวด้วยกันนะคะนี่เลยคุณแชมป์วรากรค่ะกับคุณไอซ์อาทิตย์ชนันนั่นเองแล้วก็กระแสตอบรับดีเกินคาดด้วยทั้งคู่เปิดตัวร้านอาหารที่ทำร่วมกับเพื่อนไปไม่นานนี้นะคะส่วนความรักกับแฟนสาวอย่างคุณไอซ์เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นความรักที่ดีมากๆเลยถือเป็นความสบายใจของกันและกันหน้าตาน่ารักทั้งคู่เลยเนาะ
ครับ อืม
ดูแบบเหมาะกันมากๆทั้งคู่ทำงานหนักนะคะคุยกันน้อยลงบ้างแต่ก็ยังหาเวลามาเจอกันเพื่อเติมความหวานให้กันและกันค่ะอีกฝ่ายก็เข้ามาช่วย support เรื่องงานเป็นอย่างดีล่าสุดทั้งคู่เพิ่งควงคู่กันไปทำบุญฉลองครบรอบ1 ปีนี่แต่เขาก็บอกนะว่าต่อจากนี้ก็อยากฉลองไปด้วยกันทุกปีเลย
ดีครับช่วงนี้ก็ดีก็ไม่มีปัญหากันเลยแล้วก็เข้าใจกันดีตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงแบบ ช่วงเข้าใจกันทุกอย่างนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาทำอะไรเราก็ support ซึ่งกันและกันอย่างที่เห็นว่าผมทำพวกร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมเขาก็จะมาช่วยทำอันนู่นทำผลิตภัณฑ์ทำอะไรเขาก็มาช่วยหมดอะไรเงี้ยครับก็ตั้งแต่1ปีมาเนี่ยก็คือไม่เคยทะเลาะกันเลยไม่เคยทะเลาะกันเลยก็เข้าใจซึ่งกันและกันเราเริ่มโตแล้วเนาะซึ่งผมคิดว่าความรักแบบ เนี้ยมันโอเคกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งปวดหัวไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันแบบอารมณ์เสียใส่กันหรืออะไรแบบมันก็ ดีอะมีแต่ support ให้ดีขึ้นอย่างครบรอบอะไรเงี้ยเราก็จะให้ความสำคัญนิดนึงเพื่อให้อย่างน้อยมันเติมเต็มความหวานซึ่งกันและกันนิดหน่อยทำให้เขารู้สึกดีใจแล้วก็เขาก็ต้องการแค่นั้นแหละครับใส่เต็มตั้งใจทุกวันเพื่อที่จะแบบให้เร็วที่สุดอะเราไม่อยากให้เขาเสียเวลาด้วยอายุที่เขาจะมากขึ้นเราต้องรีบอะวันหนึ่งที่เขาแบบ ถ้าเราไม่รีบอะเดี๋ยวมัน เขาไม่รอเราก็จะแย่เนาะเราก็เลยอยากให้เขาแบบ คือเขาเลือกเราแล้วเขาเสียเวลาในชีวิตช่วงนี้ของเขาที่มันสำคัญมากๆกับเราแล้วอะเราก็เลยอยากทำให้มันเต็มที่แล้วถ้ามันดีมันก็คงจะแบบเป็นสิ่งที่ดีนะก็ไม่อยากเสียเขาไปด้วยเราก็อยากทำให้เต็มที่ครับ
โห ฟังแล้วแบบ น่ารักจังเลย
เป็นไงเราทุกวันนี้เราเสียเวลาอยู่กับตัวเองมะ
ไม่ได้เสียเวลาแต่
ทำไมมีอาการอึกอักล่ะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดเราเจอคนคนหนึ่งแล้วเขารู้สึกว่าแบบเราใช้ชีวิตในช่วงวัยสมมติเลข2ปลายๆหรือเลข3ด้วยกันอ่ะมันก็ต้องฟิตทำงานทุกวันเพื่อจะสร้างอนาคตด้วยกันไม่ใช่แบบอ่ะสนุกกันไปวันๆอย่างนั้น
ฮะ อันนี้ก็คือคุณแชปกับคุณนนกุลแท็กทีมกันเลยนะติดจรวด
ค่ะ ติดจรวด
เรียกว่า ติดเจ็ตเลยนะ
ต้องรีบ
อ่ะสำหรับอีกหนึ่งงานนะครับที่ใครที่เป็น FC ของวงนี้คาราบาวเพื่อชีวิตระดับตำนานนะเขาบอกว่าใจหายไม่น้อยนะครับเพราะว่าในงานแถลงข่าวจัดงานอยุธยา Music Festival 2024 คลองสวนพลูรีสอร์ทนะครับเขาบอกว่าคาราบาวเนี่ยประกาศชัดเจนว่านี่จะเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของคาราบาวหลังจากนี้จะไม่มีการรับงานแสดงในนามวงคาราบาวอีก
โอ้
คือถ้าเกิดว่าคุณได้ดูเนี่ยแปลว่างานนั้นน่ะเป็นงานที่เป็นสัญญาในช่วงโควิดแล้วแบบอ่ะคิวมันอาจจะต้องมาแบบ
ดีเลย์ไป
จัดในช่วงนี้นะครับแต่หลังจากนี้จะไม่มีการรับเพิ่มแล้วนะฮะก็คือมีการพูดคุยกันในวงมาระยะหนึ่งคาราบาวก็จะเล่นในงานอยุธยา Music Festival เป็นเวทีสุดท้ายด้วยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนเพลงบัวลอย
เจ้าเพื่อนยาก
บางละจันอย่างเงี้ยเป็นเพลงที่ฟังแล้วมันฮึกเหิมเหลือเกินอยากปะทะก
ค่ะ แต่ไม่ต้องปะทะค่ะ
็ ไม่ต้องปะทะนะครับคือหมายถึงว่าปะทะกับเสียงดนตรีในหัวใจก็น่าจะเป็นงานสุดท้ายแล้วจริงๆนะฮะโอ้โหก็ใจหายไม่เบาเหมือนกันนะเพราะว่าเราเองเกิดมาเราก็ได้ยินเพลงเหล่านี้
อืม
นะครับก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งงานที่แฟนๆของวงไปรวมตัวกันเยอะมากแน่นอน นะครับก็เก็บเงินซื้อบัตรแต่จริงๆแล้วผมไม่แน่ใจว่าถ้าประกาศแบบนี้บัตรโซเอาหรือยัง
โอ้น่า จะเต็มนะคะวันนี้ก็ครบถ้วนแต่ว่าในช่วงแรกของเราช่วงหน้ายังมีข่าวของ
ใช่ไหม
Oppenheimer อีกหนึ่งภาพยนตร์ที่เขาบอกว่าเป็นตัวเก่งออสการ์
เต็งมาก
เต็งมากแต่ก่อนออสการ์เขาไปคว้ามาอีกหนึ่งรางวัลแล้วเป็นรางวัลอะไรนะคะติดตามค่ะ
ครับ
อยู่กันต่อค่ะช่วงที่2ใน Pop News Daily นะคะช่วงนี้เราไปดูฝั่งฮอลลีวูดกันบ้างดีกว่า
จ้ะ
มาเข้าสู่โลกของภาพยนตร์นะคะกับอีกหนึ่งงานรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆ BAFTA ค่ะเห็นว่า2ภาพยนตร์เรื่องนี้คว้ามาหลายรางวัลเลยไม่ว่าจะเป็น Poor Things แล้วก็ Oppenheimer ตัวเก่งเหมือนกันนะทั้ง2เรื่องนี้เลย
เก่งจนตะคริวกินนะบอกเลยเรื่องนี้
ถูกต้อง โดยภาพยนตร์ Oppenheimer ค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศจากงาน BAFTA Film Awards ซึ่งคว้ารางวัลเกียรติยศสูงสุดสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และผู้กำกับยอดเยี่ยม รวมถึงรางวัลอื่นๆ อีก 5 รางวัล
ครับ
กะแบบไม่แบ่งใครเลย ออปเพนไฮเมอร์ค่ะ เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี 2023 นะ และนักแสดงนำอย่างซิลเลียน เมอร์ฟีซึ่งรับบทเป็นเจโรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์นักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีชาวอเมริกันยังคว้ารางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมไปครองด้วยค่ะ ต่อมาที่โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ค่ะ เขาคว้ารางวัลนักแสดงสมทบยอดเยี่ยม โนแลนผู้ได้รับรางวัลบัฟตาครั้งแรกจากการกำกับยอดเยี่ยม นี่ได้กล่าวขอบคุณนักแสดงแล้วก็ทีมงานนะคะในสุนทรพจน์ครั้งนี้ เขาบอกว่าในโลกแห่งความเป็นจริง มีบุคคลและองค์กรทุกประเภทที่ต่อสู้มายาวนานและหนักหน่วง เพื่อลดจำนวนอาวุธนิวเคลียร์ในโลก ในการยอมรับสิ่งนี้ ผมอยากจะรับทราบถึงความพยายามของพวกเขานั่นเอง เราก็แปลคำของเขามาให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นชีวประวัติ
ครับ
แล้วก็สะท้อนใจในหลาย ๆ เรื่องมาก ๆ เลย ต่อกันที่เอมมาสโตนดีกว่า เธอคนนี้โหความสวยปังนะ คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงจากภาพยนตร์เรื่อง Poor Things นั่นเอง ซึ่งบนเวทีภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย Poor Things คว้ารางวัลรวม 5 สาขาด้วยกัน
โอ้โห
นี่เป็นอีกเรื่องที่มาแรงเนาะ คือ Oppenheimer เรารู้อยู่แล้วแหละว่าน่าจะรับรางวัลในเวทีออสการ์ไป
ครับ
ถ้าดูทรง
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาก็จะมาสูสีกับบาร์บี้ในช่วงนั้น
บาร์บี้ฮัมเมอร์
ไม่ใช่ ตอนนั้นเรามีคู่ขนานบาร์บี้ฮัมเมอร์แต่ว่า
เขาเข้าชนโลงกันไง
เขาชนโรง แต่พอถึงงานรางวัลจริง ๆ แล้วอ่ะก็ชัดเจนว่า
ครับ
Oppenheimer น่าจะทำคะแนนได้ดีกว่าในทุกภาคส่วน
คือในแง่ของรายได้เนี่ยบาร์บี้อาจจะกินขาดแต่ถ้าในแง่ของนักวิจารณ์แล้วล่ะก็
ค่ะ
เรื่องนี้คะแนนแบบดีเยี่ยม 8.4 IMDb 93% Rotten Tomato นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเก่งจริงๆสำหรับ
อืม
Oppenheimer แล้วก็เขาบอกว่าเรื่องนี้คือดูแล้วบางคนบอกอยากจะออกมาทำระเบิดแต่ไม่ต้องขนาดนั้นเราไปศึกษาชีวิตของเขาเพราะว่าเขาเป็นบิดาแห่งระเบิดปรมาณู
ใช่ ถูกต้อง
นะครับเขาบอกเป็นผู้นำความตายมาสู่โลกใบนี้อะไรแบบนี้นะฮะก็คือเป็นเรื่องราวชีวประวัติชีวิตจริงของ
นักฟิสิกส์
บิดาแห่ง ระเบิดปรมาณูคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูก็อาจจะแบบ
ค่ะ ต้องไปหาดูกัน
ไปหาย้อนดูนะครับโดยเฉพาะเราสองคน
อืม
<laughs> ช่วงนั้นถ้ามี2เรื่องนี้เราเลือกดูอะไรบาร์บี้
เออบาร์บี้ก่อนเพราะว่าอยากดูเคน
<laughs> ส่วนเรื่องราวของเจ้าชายวิลเลียมนะครับที่ทรงเยือนเวทีบัฟต้าเหมือนกันนะครับก็คือเป็นเจ้าชายแห่งสหราชอาณาจักรผู้ทรงมีพระกรุณาให้นักแสดงรวมไปถึงผู้กำกับที่ชนะรางวัลบัฟต้าฟิล์มอวอร์ดเข้าเฝ้าหลังเวทีการประกาศรางวัลเลยนะครับ
อ๋อ
ก็คือเจ้าชายวิลเลียมส์ได้พูดคุยอย่างเป็นกันเองกับผู้กำกับอย่างคุณโจนาธานเกลเซอร์ที่คว้ารางวัลบัฟต้า3รางวัลนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง The Zone of Interest ภาพยนตร์ภาษาอังกฤษยอดเยี่ยมภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมอ่านตรงนี้แล้วงงเฮ้ยภาษาอังกฤษก็ได้ก็คือ รางวัลในประเทศตัวเองแล้วก็
ต่างประเทศอีก
ไปเบียดหนังจากประเทศอื่นอีกแล้วก็คว้ารางวัลนี้ไปอ่ะคือโดยปกติมันจะไม่สามารถได้2รางวัลนี้มันดูเป็นอะไรที่ได้คู่กันยากมากนะครับแล้วก็สุดท้ายบันทึกเสียงยอดเยี่ยมไปครองนะครับนั่นทำให้ทั้งทีมงานแล้วก็ผู้กำกับได้เข้าเฝ้าเจ้าชายวิลเลียมด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ถือว่าปีนี้โลกของภาพยนตร์ครึกครื้นมากๆเลยนะ
หลังจากอั้นมานานในยุคโควิดใช่ไหม
ใช่ ทั้งภาพยนตร์ที่ฉายในโรงรวมถึงรางวัลต่างๆนะคะยังไงเดี๋ยวรอออสการ์ในเดือนหน้ากัน
ครับ ถูกต้องนะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้ครบถ้วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นบันเทิงไทยและบันเทิงต่างประเทศนะครับเอฟอูลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ